ผ้าป่าซื้อมาให้พระถังทำจัง
อะไรเนี่ย
ผ้าป่าหาซื้อกล้วยให้เฮ่งเจีย คนดวงบาป อ่านซะ แล้วมึงจะรู้ ว่าบาปบุญคุณโทษมียังไง
กล้วยไม่มีค่ะมีแต่ส้มค่ะ
เดี๋ยว
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
แต่ตอนนี้เริ่มมีเลือดพุ่งออกมาแล้วครับอุ้ยพุ่งปรี๊ดเลยครับคุณผู้ชม
ขอเชิญคุณเอ็มครับคุณเอ็มออกมาครับ
คุณหม่ำนั้นตื่นเต้นเต็มที่ครับพยายามสะกดอารมณ์ เดี๋ยวมาดูกันว่าพอเห็นหน้าน้องเอ็มแล้วคุณหม่ำจะมีอาการยังไง
พ่อครับ
ว้ายที่แท้เป็นหม่อมเอ็มครับลูกของหม่อมเหยินปัทโท
ไม่เน่ไม่เน่ไม่เน่เจ้าน่ะไม่เน่เจ้าน่ะไม่เน่เจ้าน่ะ ฮะเจ้าน่ะ ฮะ
แม่ผมจะเรียกคุณว่าพ่อเฮ้ย
เฮ้ยเรียกว่าเรียกว่าเร็ว